พระดีไม่ใช่พระเคร่ง พระดีไม่ใช่พระหย่อน พระดีต้องเป็นพระพอดี หลวงพ่อคูณปริสุทโธเป็นพระพอดี คือไม่เคร่งไม่หย่อน กายกรรมังสุจิ กายกรรมของท่านสะอาด วจีกรรมังอนาวิรังวจีกรรมของท่าน ไม่ขุ่นมัว มโนกรรมังสุวิสุทธัง มโนกรรมของท่านบริสุทธิ์หมดจด ท่านจะดีระดับ พระอรหันต์เจ้าหรือไม่ พ้นวิสัยที่ธรรมดาสามัญชนคนอย่างเรา จะสามารถอย่างรู้วาระกิจของหลวงพ่อคูณท่าน แต่ที่รู้รู้และเห็นเห็น เป็นที่ประจักษ์แก่ตาแก่ใจ เราท่านทั้งหลาย อยู่เป็นประจำนั่นก็คือ ความเป็นพระ เกจิอาจารย์แห่งยุค หรือความเป็นพระสงฆ์แห่งยุคที่ เอาการศึกษา มีสัมมาปฏิบัติ จัดการเผยแผ่และร่วมแก้ปัญหา ที่ว่าเอาการศึกษาก็คือหลวงพ่อท่าน เอาการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาอบรม การศึกษาดูงาน และการศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัย ทั้งการสร้างอาคารโรงเรียนประถมศึกษามัธยมศึกษา วิทยาลัย มหาวิทยาลัย ทั้งการตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษา ให้ทุนการศึกษา ตั้งกองทุนอาหารกลางวัน และหลังสุดก็คือการบริจาคสรีระร่างให้เป็นอาจารย์ใหญ่สำหรับนักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ใช้ประโยชน์ประกอบการศึกษา ซึ่งชั่วระยะเวลาหลังจากละเรือนร่างสังขาร เป็นต้นมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ ชั่วระยะเวลาที่เชิญสรีระเรือนร่าง ที่ละร่างวางขันมาบำเพ็ญกุศล อยู่ณอาคารสาศูนย์อเนกประสงค์ กาญจนาภิเษกแห่งนี้ ก็ปรากฏว่ามีผู้แจ้งความจำนงบริจาคสรีระร่างกาย เพื่อให้เป็นอาจารย์ใหญ่ตามอย่างหลวงพ่อคูณท่าน เป็นจำนวนมาก มากกว่า สามร้อย รายไปแล้ว ความมีสัมมาปฏิบัติของหลวงพ่อคูณท่าน เป็นพระมีศีลาจารวัตรเอากิจวัตรจริยาวัตรวิธีวัตรตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาดังกล่าว เป็นพระพอดีพองามตามกฎศาสนาคือพระธรรมวินัย มีทั้งละเว้นข้อห้ามและทำตามข้ออนุญาต เอาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ปฏิบัติตนตามกฎกติกาสังคมคือขนบธรรมเนียม จารีตประเพณีอันดีงาม ที่บรรพบุรุษบูรพาจารย์ นำประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา และปฏิบัติตนตามกฎหมายบ้านเมือง คือกฎแห่งการอยู่ร่วมกันโดยสันติ อย่างเคร่งครัด ที่ว่าเป็นพระจัดการศึกษาคือหลวงพ่อท่าน สั่งสอนธรรมะด้วยการทำให้ดู เป็นการนำเอาแบบ ครูบาอาจารย์ ของท่านที่ เมื่อ อุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ไป สำนักฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในหลวงพ่อคง หลวงพ่อคงท่านก็ได้นำไปฝากต่อเป็นลูกศิษย์ในหลวงพ่อแดง จากวัด หนองโพ ซึ่งหลวงพ่อแดงเป็นพระมีความรู้ความเข้าใจทางวิปัสสนากรรมฐาน และเรื่อง สมาธิ เป็นอย่างมากหลักที่หลวงพ่อแดงสอนหลวงพ่อคูณ ก็คือคลายกำหนัดยอมใจ ปราศจากทุกข์ไม่สั่งสมกองกิเลส สร้างความอยาก แต่น้อยๆมีความสันโดษ หลีกพ้นจากหมู่คณะมีความเพียร และ มีความเป็นอยู่เรียบง่าย หลวงพ่อคูณ เป็นพระที่ สั่งสอนธรรมะด้วยการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เช่น เลิกสูบบุหรี่ ทั้งๆที่ใน ชีวิตหลวงพ่อคูณสูบบุหรี่ ยาบ้านมวนโตโต แต่เมื่อหลวงพ่อคูณคิดได้ก็ประกาศเลิกสูบบุหรี่ no smoking ซึ่งข้อนี้ มีผู้ทำตาม ทำตามอย่างท่านทั้งไทยและเทศเป็นจำนวนมาก กับทั้งการสอนด้วย คำสั่งสอนโดยใช้ ภาษา เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อท่าน สำนวนโวหารสั้นๆกระชับ แต่ว่ากินความหมายซึ้งตรึงใจ
ตาหลวงพ่อดีมากเลย
ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง
เนี่ย
แม้ไม่ต้องอธิบายขยายความจำแนกแยกแยะ
ยังไม่ไกลนะเราไม่เห็น ใส่แว่นดูยังไม่เห็น
ก็เข้าใจและสามารถนำไปประพฤติ
บอกว่า
ปฏิบัติตามได้โดยง่าย
จะได้ไปอาญา แล้ว
รวมทั้งที่หลวงพ่อท่านสนับสนุนส่งเสริม
แล้วก็
พระธรรมกถึกพระธรรมทูต
มีตั้งแต่ทาง
พระนักเทศน์นักเผยแผ่
เราคิดว่าของแท้นะตอนนี้
ให้มีขวัญมีกำลังใจ
ไม่คิดมา ก็ลืมตัว
ในการเผยแผ่พุทธศาสนา
มองไม่เห็นวันนั้นไปธนาคารลืม
ลงไปทั่วถึงในสถาบันไตรภาคีบ้านวัด
ไปบอกน้องสินเราไปจัดการ
และทางราชการ
ทำอะไร
และที่ว่าหลวงพ่อท่าน
มันเบี้ยวเซ็ต
ร่วมแก้ปัญหาคือไม่เอาตัวรอด
เต็มที่บางทีมันเบี้ยวเลย
ไม่ตัดช่องน้อยเฉพาะตัว ตามหลักธรรมมหาปุริสภาวัสสะลักขณังกรุณาสโห อัจฉาสัยที่ทนดูอยู่ไม่ได้ เมื่อเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก นั่นเป็นลักษณะของมหาบุรุษ คือท่านผู้มีน้ำใจใหญ่ โดยแท้ หลวงพ่อคูณท่านจึงมีผลงานด้านการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ สงเคราะห์ผู้ประสบ อุบัติภัยวินาศภัยไฟไหม้น้ำท่วม ลมพายุพัดตึกถล่มแผ่นดินไหว และผลงานการก่อสร้าง แหล่งน้ำถนนหนทางสะพานสถานที่ทำการของทางราชการ โรงเรียนสถานศึกษา โรงพยาบาล พระเครื่องพระบูชา เจดีย์สถานโบสถ์วิหารกุฏิศาลาหอประชุม ฌาปนสถานและอาคารประกอบ ที่เรียกชื่ออย่างอื่นอีกมากมายประมาณมูลค่า ไม่ได้ เพราะมากมายเหลือเกิน ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ เสียดาย หลวงพ่อท่านเป็นอย่างยิ่งที่มาละร่างวางขานไป ถ้ายัง ดำรง ชีพอยู่ก็จะ บำเพ็ญประโยชน์ ได้อีกมากมาย จุดประสงค์ที่สามของพระธรรมเทศนาเพื่อประดับสติปัญญาบารมี อนุโมทนา กองการกุศลบุญราศี ที่ มวลหมู่พระสงฆ์และศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์ไกลใกล้ในจาตุรทิศทั้งสี่ ได้นำเอา ดอกไม้ มาบูชา สำรวมกายวาจาใจในองค์ศีลห้า เจริญจิตภาวนา ทำกรรมฐาน และ สวดพระอภิธรรม ถวาย บูชาคุณ หลวงพ่อท่านที่ละสรีระเรือนร่างสังขาร บริจาคให้ โรงพยาบาล ศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อ ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ใหญ่สอนนักศึกษาแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลอดเวลาที่สวด อภิธรรม บูชาคุณ หนุนเสริมเพิ่มบารมีหลวงพ่อท่าน ก็มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาค เพื่อ เป็นกองทุน เรียกว่ากองทุน หลวงพ่อคูณ ตามที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีกรของงานประกาศ ก่อนหน้านี้ว่า ได้รับเงินบริจาค มากกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาทไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประสงค์ว่า ให้ ดวงวิญญาณของหลวงพ่อท่านอย่างน้อยเสวยทิพย์สมบัติในสวรรค์โลกทิพย์ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน ดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์ หมดสิ้นชาติกันดาร ชรากันดารพยาธิกันดารมรณะกันดาร
ไปข้างนอกก่อนไปให้มันเดิน
ข้ามพ้นห้วงมหรรณพโอฆสงสาร
ไม่ถือไว้
หมดสิ้นกันที ในเรื่องของความทุกข์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เหลืออยู่ก็แต่พวกเรา ที่ยังต้องดิ้นรนต่อสู้กันอยู่ต่อไป เพื่อความมีอายุยืน ซึ่งจะพึงมีพึงได้เพราะอานิสงส์ที่ไม่ฆ่าสัตว์ เพื่อความมีโรคน้อย ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่ไม่รังแกสัตว์ เพื่อความเป็นคนน่าเลื่อมใส ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่ ไม่เป็นคนขี้โกรธ เพื่อความเป็นคน สูงยศถาบรรดาศักดิ์ ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่ไม่มีใจอิจฉาริษยา เพื่อความเป็นคนมีสมบัติมาก ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่ชอบให้ทาน เพื่อความเป็นคนมีรูปร่าง สวยงามมีบุคลิกลักษณะที่ดี ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่ ชอบรักษาศีล เพื่อความเป็นคนเฉลียวฉลาด
พอ
ที่จะพึงมีพึงได้เพราะอานิสงส์ที่ชอบเจริญ
เราเล่าให้ฟัง เรื่องหลวงพ่อถามข่าวลูก
ภาวนา
ไม่เหลือยี่สิบหก
เพื่อคมเพื่อความเป็นคนมี ชาติตระกูลสูง ซึ่งจะพึงมีพึงได้
บอกเหมือนกับ
เพราะอานิสงส์ที่
อยากให้น้องทำเรื่อง
ไม่แข็งกระด้าง ไม่ดื้อดึง ไม่มีมานะทิฏฐิเย่อหยิ่งจองหอง และเพื่อความเป็นคนมีสติปัญญา
เขาเอา
มีความทรงจำดี
ห่างจากหนูนา
ที่จะพึงมีพึงได้ เพราะอานิสงส์ที่หมั่นเข้าหาพระเจ้าพระสงฆ์ และ นักปราชญ์ผู้รู้ สำหรับพระธรรมเทศนา
ก็ไม่รู้เอาแต่มาแล้ว
อาสีวิสูปมัสสูตร
นานมันจะมา
ตามพระคาถาบาลีที่อัญเชิญ
ห้าเดือน
มาตั้งไว้ณเบื้องต้นนั้นว่ามหาภูตา
บอกอยู่เจ๊หมู
อาสีวิสูปมา
ไม่รูป
แปลเอาความว่าเรือนร่าง
ให้เก้านิ้ว
ที่ประชุมกันแห่งมหาภูตทั้งสี่
เล่าให้ฟัง เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่
คือดิน น้ำ
ให้เก้านิ้ว
ไฟลม
ห้านิ้วแกบอกว่าเก้านิ้วแกมา
ผสมกันยาววาหนาคืบกว้างศอก
ห้านิ้ว
ยาวในที่ควรยาวสั้นในที่ควรสั้น
เตรียมไว้แล้วแต่หลวงพ่อ แกบอกใช่หลวงพ่อ
อ่อนในที่ควรอ่อนแข็งในที่ควรแข็ง
หลวงพ่อเราไป ค่อยแค่นั้นแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้
เป็นดุจดังอสรพิษ
ก็ประมาณว่าอยู่ในแบบ มันเบิกบานอ่ะเนาะอะไร
ซึ่ง จะได้ อธิบายขยายความพุทธธรรมคำสอนแนวเปรียบเทียบ เป็นคำอุปมาอุปไมยที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ใจความว่า มีคนผู้หวังดี มาร้องเรียกบอกชายคนหนึ่งว่า เอาอสรพิษสี่ตัวมามอบให้ ให้ท่าน ดูแลให้ดี ปลุกให้ลุกให้ตื่นตามเวลา ให้อาบน้ำอาบท่าตามเวลา ให้กิน ตามเวลา ให้เข้าที่พักผ่อนหลับนอนตามเวลา ในสี่ตัวนั้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันโกรธขึ้นมา มันอาจจะกัดเจ้าของให้ถึงแก่ความตายได้ ดังนั้น ต้องระวัง และมีอะไรจะต้องทำให้รีบทำให้เสร็จอย่ารีรอ ชายคนนั้นกลัวอสรพิษ สี่ตัวนั้น กลัวมากๆยิ่งคิดได้ก็ยิ่งกลัวมากจึงหนีจากที่นั่น
นี่ค่ะในห้องนอนกำลังหลับอยู่แล้ว
เพื่อจะไปอยู่เสียที่อื่น ให้พ้น ขณะนั้นมีคนร้องบอกมาว่ามีเพชฌฆาตห้าคน ไล่ตามติดมาข้างหลังพบท่านเข้าที่ใดเมื่อใด จะฆ่าท่านที่นั่นเมื่อนั่นทันที เขารีบวิ่งหนีต่อไปด้วยความกลัว แต่ก็ยังมีคนตะโกนก้องร้องบอก ข้างหลัง ตามมาอีกว่ายังมีพวกมหาโจรเก่งฉกาจ เหาะเหินเดินอากาศได้ เงื้อดาบไล่หลังติดติดท่านมา พบท่านเมื่อใด จะตัดศีรษะท่านณที่นั่นทันที ดังนั้น อย่าได้ประมาท มีอะไร จะต้องทำให้รีบทำ เขากลัวอสรพิษ กลัวเพชฌฆาตห้าคน กลัวพวกมหาโจร จึงทะยานวิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่ง ในบ้านร้างหลังนั้น เขามองแค่ฉาบฉวยก็เห็นภาชนะว่างเปล่าชนิดหนึ่ง สวยงามมาก จึงลูบคลำอยู่ด้วยความพึงพอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นขณะเดียวกันนั้นมีเสียงคนร้องบอกมาว่า มีโจรคอยดักฆ่าคนที่เข้ามายังบ้านร้างหลังนี้อยู่เสมอ อย่าประมาทมีอะไรให้รีบ ให้รีบทำ ทำเสีย เขาลนลานรีบหนีต่อไปแต่ก็ไปพบห่วงน้ำใหญ่ ฝั่งนี้เต็มไปด้วยโพยภัยอันตรายนานา ฝั่งโน้นเท่าที่มองดูเห็นแต่ไกลลิบๆดูร่มรื่นปลอดภัย ขณะที่เขามองหาวิธีข้ามอยู่ เขามองเห็น ซากสุนัข ลอยมา ทางที่จะข้ามไม่มีเรือแพนาวา เขาจึงตัดสินใจ เอาซากสุนัข หาไม้ เถาวัลย์มาผูกเป็นแพ แล้วพยายามแจวพาย จนข้ามจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้นได้โดยสวัสดี ธรรมีกถานี่ เป็นพุทธธรรมคำสอน องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อุปมาอุปไมยว่าอสรพิษทั้งสี่ตัวนั้น คือมหาภูต ได้แก่ดินน้ำลมไฟ เพชฌฆาตห้าคน ได้แก่เบญจขันธ์ทั้งห้าคือรูป เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนาม พวกโจร ได้แก่นันทิราคะ ความกำหนัดรักใคร่เพลิดเพลิน ในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส บ้านร้างหมายถึงอายตนะภายในหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พวกน้ำใหญ่หมายถึงโอคะทั้งสี่ คือกามภพทิฏฐิ อวิชชา กามหมายถึงความรักความใคร่ ภพหมายถึงความเป็นนั่นเป็นนี่ ทิฏฐิหมายถึงความคิดเห็นที่วิปริตผิดเพี้ยน อวิชชาหมายถึงความโง่เขลาความมืดบอดไม่รู้ไม่เห็น ไม่เข้าใจอะไรอะไรถูกต้องตรงตามความเป็นจริง
เก่งอ่านง่าย
ฝั่งนี้คือร่างกายของคนเรา ยาววาหนาคืบกว้างศอก เป็นภาระธุระ ที่จะให้เจ้าของ ต้องดูแลเอาใจใส่ระมัดระวังปล่อยปละละเลยไม่ได้แม้แต่น้อยนิด ฝั่งโน้นคือพระนิพพาน ดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์ เรือแพนาวา ที่จะเป็นพาหนะข้ามขี่ได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ซึ่งทั้งแปดองค์มรรคย่นย่อลงในไตรสิกขา คือศีลบนพื้นฐานของศีลห้า สมาธิกระบวนการทำจิตให้สงบนิ่งในอารมณ์ธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งและปัญญา ความรู้สภาวะตามความเป็นจริงเช่น รู้บาปเป็นบาปรู้บุญเป็นบุญ รู้ผิดเป็นผิดรู้ถูกเป็นถูกรู้กงจักรเป็นกงจักรรู้ดอกบัวเป็นดอกบัว
เปิดห้องนอน
ความพยายาม แจวหรือพายเรือด้วยมือเท้าคือการทำความเพียร ได้แก่สังวรประทาน เพียรละวังมิให้บาปเกิดขึ้น ปหานประทานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประทานเพียร สร้างบุญกุศลคุณงามความดีให้เกิดและอนุรักษณาประทาน
เห็น
เพียรรักษากุศลคุณงามความดี
ตีสองตีสามคนเต็มก็ภูมิใจแทนแล้ว
ที่เกิดแล้วไม่ให้เสื่อม
คนเต็มคนเต็มที่พักเต็ม
การถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดี หมายถึงการบรรลุ อริยมรรคอริยผล คืออรหัตผลบนพื้นฐาน แห่งอริยมรรคญาณ บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์
พี่ยุพี่ยุมี
ห่างไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวง
มีมีน้ำผลไม้ไหมคะ
ดังได้
เอาเอาเอาเย็นไม่เย็น
ชี้แจงแสดง
เย็นเย็นเอาเย็นเย็นค่ะ
ธรรมีกถา
ง่วงกันหลาย
อาวิ
ง่วงเหมือนกันกาแฟไหมคะ
ศรีวิสูมากถามา
มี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 อิชิตันอีกไหมคะ
ก็เป็นเครื่องเตือน
เย็นไม่เย็น น้ำเปล่า
ดวงจิตดวงใจเราท่านทั้งหลาย
น้ำ ผลไม้
ตามแนวธรรมคำสอนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ที่สอน
เอาอีกไหมคะ
ชีวิตมนุษย์เราช่วงเกิดถึงดับ แบ่งออกเป็นสามวัย วัยต้นเรียกปฐมวัย วัยที่สองเรียกมัชฌิมวัย วัยที่สามเรียกปัจฉิมวัย
น้องเอาไหม
อุปมาเหมือนการเดินทางขึ้นสะพาน หรือสันเนินจากต่ำ สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งสูงสุดแล้วก็ลาดต่ำลง แต่คงมีผู้ผ่านไป
พอแล้ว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 
ไม่ได้ตลอดทั้งนั้น
มันจะไม่เย็นพี่
ดับเสียในระหว่างเป็นอันมาก เพราะหมดกำลังแห่ง
พอแล้วพอแล้ว
ชีวิตคืออายุ ซึ่งธรรมดาแต่งมามากบ้างน้อยบ้างไม่เสมอกัน และยังมีเหตุปัจจัยภายนอกสนับสนุนหรือว่าตัดรอนอีกส่วนหนึ่งต่างหาก จึงทำให้
อุ้ย
ความเป็นไปใน ชีวิตคนเรายาวสั้นไม่เท่ากัน ซึ่งเมื่อจะกล่าวโดย
เอาอะไรคะ
นัยยะสุขุมแล้ว ย่อมกำหนดเห็นความแปรปรวนแห่งสังขาร ชั่ว ระยะหนึ่งหนึ่ง ไม่คงที่อยู่นาน ชั่วระยะเวลาการเพียงนิดเดียวก็แปรปรวน อุปมาเหมือนควันไฟที่ พุ่งขึ้นจากปล่อง ควันไฟเก่า ขึ้นไปแล้วก็จางหายไปในท้องฟ้ามหาอากาศ ควันไฟใหม่ เกิดขึ้นมาแทนที่ คนไม่ทันคิดก็สำคัญว่าควันไฟนั้นเป็นอันเดียวกัน ชีวิตมนุษย์เราก็ฉันนั้น มีรูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นสืบเนื่อง เรียกว่าสันตติ
จริงสนิท
หากรูปธรรมนามธรรมไม่เกิดสืบเนื่อง สมัยนั้น ก็เรียกว่าตาย อนิจจาวตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข การเข้าไปสงบระงับดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์แห่งสังขารเหล่านั้นเสียได้ เป็นความสุขอย่างยิ่งท่ามกลางความทุกข์ที่รุมเร้าเผาลน เป็นความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย เป็นความสว่างไสวท่ามกลางความมืดมนอนธการ และเป็นความสุขเป็นความเยือกเย็นท่ามกลางกระแสความเร่าร้อน พระธรรมเทศนา อาสีวิสูปมากถา เท่าที่แสดงมาก็ครบถ้วนเนื้อหาและจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ณเบื้องต้นแล้วทุกประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมควรแก่เวลา พระธรรมเทศนาจึงสมมติยุติลงแต่เท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ